สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับทีมงานคนทำทางนะครับ วันนี้เราจะมาเทถนนกันนะครับ เราได้มาเข้าแบบไปแล้ว เราจะเทไปเข้าแบบไปนะครับ เอาแปมรถปูนมาแล้วไม่ไปโบกแปม แปมไม่โบกรถปูน รถปูนมาแล้วนะ เดี๋ยวเหยียบแบบ ตรงนั้นมันสูงลุงแสบตัวนั้นน่ะ เนี่ยตัวนี้มันสูงข้างหลังลุงแสบอ่ะ ลุงแสบต้องหนุนหัวนั้นขึ้นหน่อยข้างหลังอ่ะ ใช่ โอ้ มากี่คิวครับสีป่ะ มาสีป่ะ
มามาสี่เลย มาสี่ก่อน
ครับครับ
ก็บอกมาสี่ก่อนเลย
อ่าอ่าอ่า เอาเลยเอาเลยมิกเลย
เออ ลองลองจ้า มีลูกครอบครัวไหนเหลือนี่ครบรอบ มันวันไหนครบรอบวันตายแล้วนะครบรอบวันตายหรอกลูกมันจับที่ไหน ลูกมันจับ ที่แล้วถูกสามตัวเลยไอ้น้องเพชรคนจับ
เอ้ย เอ้ย เสร็จไปหนึ่งคันครับ ตอนนี้เทไปสามคันแล้วนะครับ คันที่สามกำลังเท ไปพ่อใหญ่ไป
เอาไว้เมตรขวางทางเขา
คันที่สามผ่านไป ครับ ตอนนี้เราเทเทไปเข้าแบบไปนะครับ
เออชี้เลยชี้เลย เขายังไม่ได้ตอนนี้ ขอกินมือก่อน กินกลางเลยจะน้อย
น้องไม่ค่อยชิมเลยของหวาน ก็เป็นของขม
เอานอกเอานอกเลยแจมเอานอกเลย
อ้าว ใครทำไวเมดอย่างเงี้ย
ไม่มา
รถเลย ใส่รถปูน
ตาน้อย เมื่อเช้า
กลางกลางกลางทำไมมาแท่ง
เมื่อเช้าได้เบิกตังค์ไหม
โอ้โหเบิกสองวันเบิกสองวันเบิกตายดิ
ได้ไหม
ได้
อ๋อเหรอ
ได้
ก็แก่ตายพอดีไง
จะถามว่าได้ไหมหนูจะเบิก
เห็นลูกพี่ก็ยื่น ได้ ก็ตอนน้อยก็ไปบอกว่า ขอเบิกตังค์สักพันเมียป่วยนะเขาว่าอย่างนี้
แล้ว
เออ
แล้วหนูจะว่าไงวะ
เอาเราก็ไม่ต้องบอกอย่างนั้นเราบอกผมเป็นลูกเมียเปิดแค่นั้น
เปิดท้องกัน เอานะ ว่าจะเฝ้ามาจะเฝ้ามาอย่ากลัวก่อน แดนออกมาซื้อสื่ออยู่ บอกเกือบว่าได้
เดี๋ยวหนุนหน่อยก็ได้ แปม เจ๊เจ๊อีทหนุนหนุนตัวนั้นช่วยหน่อยหนุนตัวถัดไปอ่ะ เจ๊มไปหนุนตัวนู้นช่วยหน่อยเจ๊ม
ตีเลยกลางอ่ะ เอามาตีเลยกลางอ่ะ
แปมต้องหนุนตัวนู้นช่วยหน่อย เออ เออ
โอ้คนทำกระทา
เอาไม้มาเอาไม้ ไม้มา การเอาเล็กมาเสิร์ฟวะ เล็กไว้แล้วบอก
ไม่ด่าง่ายนี้
ข้างหลังข้างหลัง เอาเลยน้อยๆตอกในก่อน ตอกตรงๆเลยเออ
อ้าว เฮ้ย
กระทาไม่ดีอ่ะ
ผมทำแน่เลยอย่างนี้
ไม้มันหกไง
โอ้
นี่ก็เหมือนกล้วย
แล้วก็โทษคนเขียอีกอะ
เกียยังไง จังหวะอยู่ เหยียบมาเรื่อย เหยียบขึ้นมาหาผมนี่นะ
อ่ะถอยมา
เหยียบขึ้นมามาตกหรอก
ทำงานดีๆเดี๋ยวสี่โมงจะเลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์
ดองมาเลยอย่าดอง
ตอนนี้เที่ยวที่แปดแล้วนะครับ เกือบครึ่งทางแล้วครับ ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว
ตอนนั้นเองแล้ว ไม่ได้ลอยเลย
แปมเข้าแบบก่อน ไปเข้าแบบ เนี่ยต้นนี้แหละไอการวิ่งหนีใหญ่เลยเมื่อวานเนี่ย
มันไปแล้ววันเนี้ย ควรควร
ออกไปอีกออกไปอีก
ไปหมดแล้วเหรอ
ออกไปอีก
แตกไปเลย
นั่งรถทัวร์ไปแต่เมื่อวานเย็นแล้ว
หน่อยเดียว ไม่ต้องทางเจี๊ยบเดี๋ยวมึงดึงเข้าไม่ต้องทางเดี๋ยวดึงเข้า
เอาสองตัวประกบกันได้ปะ
เยอะไป อ้าว แปลว่าแบบอ่อนไปประกบกันตวงที่
ฝรั่งมันไม่ชอบของสวย ดำดีดำดีถูกต่ำไปจบจบ เขาไม่ค่อยชอบหรอกฝรั่ง ชอบดำดำ ดำดีดำดีดูดังรวบรวบ
ไม่มี
ไม่มีแค่ เอาเดิน ไปยัง เหยียบไปเลยเหยียบไปเลย เหยียบมานี่เลยเหยียบมานี่เลย โอ้ ลำบากกันเนาะผมกระเทจะไปกินข้าวไปกิน
มาถอยมา
ไปฉันเพลแล้ว
ถอย
ให้ถอยไม่ยอมถอย
อ้าว
เรียนลงคว้างพะเงี้ย
มา ปะใหญ่เอ้ยเวลาให้ถอยไม่ถอย
พูดว่ามีเมียนะบวชแต่โนโทษแต่เมียดอกว่าเมียกวนน่ะ
โอ้ก็ไปกวนจริงๆเวลาให้ศีลให้พรนี่มันดูเวลามันก้มดิ
อยากสึกเอง
ให้เราก็ ก็พระพระเขาเป็นคนนะไม่ใช่พระอิฐพระปูน
ว่า
เราก็
แสดงว่าแฟนไม่ได้ใส่เสื้อในไปดิ
โอ้โหไม่เสียที ก็เลยได้สึกเลยคันนี้
<laughs> บาปนะเนี่ยไปทำให้พระสึก
ทำอะไรอีกสักพักก็โทรเรียกแล้ว แหม
ผมดิมันบอก ให้โยมเอ้ย น้องๆทีเถอะ ยิงกระสือกว่า
แต่มาทำบุญนะเราไม่ว่าท่านมาสังฆทานเนี่ย
มาอีกมาอีกอีกอีก โอ้โหโอ้โหโอ้
เหลืออีกหนึ่งเที่ยวครับ เสร็จไปอีกหนึ่งงานครับ กับร้อยแปดสิบเมตร กว้างสามเมตร เรียบร้อย
อืม ตั้งกินหากระท่อมมาแซ่บ
แปมใจนี้มันใจนี้อยู่หัวแบบพอดีได้เนี่ยใจนี้อยู่หัวแบบ หัวแบบเหล็กเนี่ย หัวแบบเนี่ย อ่าใช่ เสร็จแล้วครับกับงานหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับกว้างสาม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานคนทำทางนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ